ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาขออนุญาตเริ่มที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน อำเภอเมือง สามบาทยี่สิบสตางค์ถึง สามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม สีคิ้ว สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม หนองบุญมาก สามบาทสิบสตางค์ถึง สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม คอนบุรี สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เสริงสาง สามบาทสามสิบสตางค์ถึง สามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม พิมาย สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ด่านขุนทด สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ขามทะเลสอ สามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อำเภอเมือง สองบาทแปดสิบสตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม สีคิ้ว สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม หนองบุญมาก สองบาทแปดสิบสตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม คอนบุรี สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เสริงสาง สองบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม พิมาย สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ด่านขุนทด สามบาทต่อกิโลกรัม ขามทะเลสอ สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมามาดูที่ราคากากแห้ง โคราชอำเภอเมือง ห้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง ห้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ชลบุรีอำเภอเมือง ห้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคามันเส้นนักโกดังผู้ส่งออกจังหวัดอยุธยา อยุธยานครหลวง ท่าเรือบางไทร เก้าบาทสิบสตางค์ถึง เก้าบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อน มีอะไรคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ไปแล้วจ้า